สวัสดียามเช้านะคะ FC นะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ นี่อาหารเช้าพี่พลอยแค่นี้นะคะ ตอนเช้าอาหารเช้าแค่นี้นะคะ นี่ของป้าค่ะ ป้าก็ทานนิดเดียว พี่พลอยอ่ะมีกล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกนะคะ วันนี้มีไข่นะคะ ไข่เป็นไข่แฝดค่ะ FC นั่นออกมานะคะ ตอกไข่ออกมา อ้าว มีสองใบ ตาย เป็นไข่แฝดนะ อันนี้พี่พลอยทานไข่แฝดนะ <laughs> แปลกเนาะ นะคะ มีไข่สองใบด้วยนะคะ แปลกอ่ะ ใบเดียวแต่ว่ามีสองฟอง ทานกาแฟหนึ่งแก้วนะคะ ขนมปังกล้วยน้ำว้า เอ้ย กล้วย โอ้ย กล้วยหอม โอ้ย ไปกันใหญ่ละ น้ำมะนาวหนึ่งแก้ว ทานด้วยกันนะคะ FC นะคะ ทานด้วยกันเด้อ วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้โอ้ยุ่งนะคะ วิดีโอก็ไม่ได้ถ่าย ไม่มีเวลาถ่ายวิดีโอเลยค่ะ FC นะคะ ตอนนี้นะคะทำผมนะคะ ลูกค้าเยอะ ไม่มีเวลาจริงๆนะคะ แย่เลย ไม่มีเวลาลงคลิปให้ FC ดูเลย บรรยากาศข้างนอกนะคะ อากาศดีวันนี้ อากาศดี เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ ดื่มด้วยกันนะคะ อาหารเช้านะคะ FC นี่ของป้า นี่ของป้า ของพี่พลอย ป้าก็ทานนิดเดียว ขนมปังชิ้นหนึ่งตอนเช้าๆ พี่พลอยแค่นี้ละอาหารตอนเช้าๆอ่ะไม่เอาอ่ะ เยอะกว่านี้ไม่ไหวอ่ะ ไม่ค่อยหิว ทานด้วยกันนะคะ ดื่มด้วยกันนะคะ กาแฟนะคะ